วันนี้บิรุซังก็พามาชิมอีกแล้วนะครับ วันนี้มารวมรวมกลุ่มกับบรรดาเดอะแก๊งที่อยู่ในญี่ปุ่นนะบรรดาเดอะแก๊งเก่านั่นเอง วันนี้บิรุซังพามากินที่ร้าน Jojoen เป็นร้านเนื้อย่างนะ อยู่ที่สถานี ซากุระโจซีเดี๋ยวจะขึ้นแผนที่ให้ดูนะ ไม่ต้องถามนะแผนที่อยู่ที่ไหน ไปดูใน YouTube แล้วก็ด้านใต้ description นะครับ ขึ้นแผนที่ไว้ให้นะ ร้านนี้เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง เรามากินเป็นแบบลันจินะ มันพอจะถูกกว่าเป็นแบบเซตๆเดี๋ยวไปดูข้างใน ตอนนี้เราก็มารวมกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะ อยู่ข้างบนร้านแล้วนะ นี่เมนูที่ร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะ จะให้ดูเมนูก่อน
อันนี้ไม่ย้อนแสง อันนี้ไม่
แสงควรจะอยู่ด้านหลังนะ หลังกล้องไม่ควรจะอยู่หน้ากล้อง นี่นะเมนูลันจิเมนูนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะ ก็จะมีอันแรกเป็น S course นะก็จะเป็นยากินิคุธรรมดา
รวยรวยเหมือนเดิม
หนึ่งพันหกร้อย เยน
รวยรวย
และอันที่สองนะก็จะเป็น
รวยตั้งแต่กำเนิด
เนื้อที่แบบว่าอ่าดูแบบมีชาติตระกูลนิดนึงขึ้นมาใช่ไหมมีคารูบี้มีอากามิโรสอะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่สามเป็นชุดเบนโตะอะไรก็ไม่รู้บิบิมบะ
เมนร้านเมนูถ่ายจับ
ชุดบิบิมบะอันนี้พันสามนะ แล้วก็ในเซตเนี่ยมันจะประกอบด้วยอ่ามี
เอาเวลาที่ไหนอ่ะเดินซื้อกันที่ไหน
drink ให้เลือกที่เป็นชาก็ได้กาแฟก็ได้หรือว่า หรือว่าจะเป็นน้ำส้มก็ได้นะ แล้วก็จะมีเป็นอ่าอะไรนะไอ
อ้าวแล้วไปรื้อของทำไมล่ะ มันว่างเหรอนะ
เดซาโตะก็คือเนี่ยเป็นเป็นเต้าหวยอย่างเงี้ยเต้าหวยแล้วก็มีแยมราดนี้บิวซังสั่งอันนี้เป็นชุด S นะ หนึ่งพันหกร้อย เยน นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมนูหลักของร้านนะ
ใจนึกว่า
ร้าน Jojoen มาเปิดดูข้างในซิ นี่อันนี้เป็น
นึกว่าหม้อมา
เป็น grand menu
ตอนแรกเอามา
ร้านนี้ขายอะไรบ้างมาดูซิ โอ้เป็นพวก
เอามาแต่ว่า
เนื้อย่างหลายๆอันเลย
มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น มันสลับกับ
เนื้ออันนี้ก็แบบโอ้ดูเนื้อน่ากินมาก
เอาออก
แล้วก็เอาไปชุบซอสชุบอะไรเงี้ยมันน่ากินมากเลย อันนี้แบบราคาประมาณ สองพันแปดร้อย เยนนะ อันนี้ สองพันห้าร้อย เยน แล้วมีอันอื่นไหมเนี่ยดูซิ
อันนี้เป็น
วันนี้เป็นอันนี้เป็นปูอ่ะปูซวยกานี้
ก็เดี๋ยวใช่ก็คือเขา
อันนี้เป็นเนื้อไก่
ว่าสลับหรือเปล่า
เว้ยอันนี้เป็นเป็นหอยเชลล์
สลับเอาไป
ราคาก็ตามนี้เลยเนี่ยประมาณพันหนึ่งร้อยพันสี่ร้อย มีเนื้อที่เป็น
เครื่องปั่น
ดีๆมากอุ้ยแบบเป็น
หา
อาหารเกาหลีก็มี
เหมือนกันเลย
นี่นี่อันนี้แบบ เนื้อที่แบบเป็นกิฟต์เป็น เอากลับบ้านนะ
ก็เลย
อันเนี้ยทั้งเซตเนี้ยราคาสองหมื่นเยน
ก็เลยไปซื้อ
นี่นะราคาหนึ่งหมื่นสองพันเยน โอ้โหแบบ เนื้อละลายในปาก แล้วก็มีนี้อีกมีเนื้ออันนี้สามพันหกร้อยแล้วก็อันนี้สี่พันห้าร้อยเยน อันนี้อันนี้ราคา สองพันห้าร้อย เยนดูน่ากินมากเลยมีสอดไส้ด้วย แล้วก็อันนี้ สองพันสองร้อย เป็นเนื้อแบบเนื้อมีมัน นี่อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะ นี่อันนี้เจเมสกำลัง
ที่ไหนครับ
คุณนายเอ็มคุณนายเอ็มกำลังถ่ายรูปอยู่ ทำไมทุกคนก็หลบกล้องหมดเลยล่ะ มีเจ๊จีอยู่คนเดียวแต่งหน้ารอเลยเนี่ย นี่มาแล้วเซตของบิรูซานก็มีอันนี้เป็นสลัดมีข้าวมี อะไรก็ไม่รู้เหมือนของเกาหลีแล้วก็อันนี้กิมจิ
เอานิ้วออกไปก่อน เอานิ้วออกไป
แล้วก็มีซุปแล้วก็มี อันนี้คือเนื้อ แล้วก็กุ้งหุยช่างน่ากินมาก เดี๋ยวเราต้องมาย่างหน้าเตาตรงนี้
อันนี้เนื้อเนื้ออะไรครับ
วาย
หมายถึงชื่อชื่อเนื้อครับชื่อเนื้อ
ถามว่าเนื้ออะไร
คาราบี้เป็นแบบคารา
อันนี้เดี๋ยวกินโชว์นะกินโชว์อันนี้คือสลัดแตงกวานะราดน้ำมันงา จืดๆนิดนึงแต่ก็โอเคอร่อย ผักบีบโฮเรนโซ
ชินยังชินกับทุเรียนวะโอเค
พอได้ อันนี้หัวไชเท้าหัวไชเท้าทำไมต้องเอาหัวไปใส่เท้าก็ไม่รู้ เปรี้ยวๆเค็มๆ
กลับมาเรียนอีกรอบเดี๋ยวก็ได้เจอเนี่ย
อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้
ได้เจอยาวเลยใครมา
ก็อยู่อยู่นานเลย
ย้อมผมสีทองมาด้วยนะ
แล้วก็อันนี้แตงกวา ไม่แตงกวาดิถั่วงอก อร่อย
เป็นบ้าบอก
กิมจิ
กินอยู่คนเดียวคุยอยู่คนเดียว ถ่ายอยู่คนเดียว
ดูดิเขาหาว่าบิวสั่งบ้านอ่ะ กิมจิก็ออกเผ็ดๆนิดนึงก็โอเคเดี๋ยวรอเนื้ออยู่เนี่ยรอปิ้งเนื้ออยู่
พี่รูซังกินดิบไม่ใช่เหรอ ปกติพี่รูซังกินดิบนี่
ไม่ใช่ปอบ ไม่ใช่จระเข้ด้วย
อินเทอร์เน็ตมันไม่เข้าถึงลาดกระบัง อ๋อเขาเปิดไอ้ตำแหน่งอาจารย์ที่ฟิสิกส์ลาดกระบัง
นี่แล้วมันก็จะมี มีเครื่องปรุงนะเป็น พริกไทยกับเกลือใช่ไหม
ถามหน่อยแต่หน่อยแนะนำเพื่อนหน่อยว่าจบเอกที่อเมริกาเขาตรงกว่าเพราะว่า
อ่านี่รู้จักกันใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็น น้ำจิ้มมิโซะ
เอรู้สึกอาจารย์บูนาจบฟิสิกส์เคมี
อันนี้เป็นแบบเผ็ด
ใช่ครับ
จะมานี่ก็ก็ส่งเรซูเม่กำลัง
เป็นแบบเผ็ดนะ
เหรอครับ
คุยหลังปีใหม่
แล้วก็
ก็มาติดต่อพี่อยู่ว่าหาที่พักอยู่
น้ำจิ้มแบบ หวาน อันนี้น้ำจิ้มแบบหวาน
รู้ครับ
เป็นมิโซะแบบ
ไม่ได้เป็นลูกศิษย์
ก็ไม่ตรงไปอะค่ะ
หวาน
อยู่คณะเดียวกัน
แล้วมาเปิดตำแหน่งเดียวหน่อยเด้
อันนี้เดี๋ยวเรามากินเนื้อกันเลย นี่นะอันแรกปิ้งไปเลยนี่ปิ้งไป
เอ๊ะปกติบิวซังไม่ได้
อ่ะ ไม่ได้อะไร
ลากไปกินในน้ำเหรอ
เราก็ลากไปกินน้ำบางทีนะแบบว่าว่ายน้ำอยู่แล้วกินของสุกในน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไปอยู่ไปอยู่นานไงพัฒนา
เอากุ้งลงไปอีก
กินบนบก
อ่ะย่างให้ดูก่อนสองชิ้นต้องค่อยๆกิน มันแพงเดี๋ยวมันหมดเร็ว รอก่อนแป๊บหนึ่ง
มากินข้าวมากินข้าวกับดารา
อุ้ยโกโก้สั่งใส่เอียมด้วยอ่ะเอาเอียมจากไหนอะเอามาบ้างดี
นี่ไงเออแล้วทำไมเจไม่ใส่แล้วถ่าย
ไหนอะนั่นไหนเอียมอะ
เขามีให้ทุกคนนี่
ทำไมไม่มีอะ
ที่เป็นกระดาษพับๆอยู่ไง
อ๋อเหรอเออถ่ายเอียมถ่ายเอียม นี่มันมีกระดาษนี่ให้เมื่อกี้นึกว่าเป็นกระดาษ napkin มันก็คือกระดาษ กระดาษห่อ อะไรนะผ้ากันเปื้อนนั่นเองเราก็คลี่ออกมา
ขอความเปื้อน
นี่ผ้ากันเปื้อนคลี่ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่สวมเข้าไปที่คอ
โอ้พี่ยังก็ว่าจะไปแล้วเขาจะเอา
นี่ ใส่เรียบร้อยแล้วเป็นผ้ากันเปื้อนเห็นไหม ใส่เอี๊ยมอู้กันกันเสื้อเราเปื้อนด้วยดีจังเลยเสร็จแล้วก็ทิ้งได้สบายเลยนี่
ที่ไหนนะ
เอาย่างกันสนุกสนาน อยู่ฝั่งนั้นเอากินกันสนุกสนานนะอร่อยไหมนั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะ
ยำแหนม
แยมแยม แต่ว่าอะไรวะแยมแยม
โคตรเจริญ
ยำแหนมเข้าเลยฮะ
นี่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามากินกับตรงนี้ อันนี้บิวซังก็เอา
ตอนแรกได้ยินว่ายำแหนมอะไรคือยำ
ยำเหนียงยำเหนียงยำเหนียงก็คือนี่มิโซะสีแดงๆที่เผ็ดๆเมื่อกี้มาป้ายข้าวกินนะแล้วก็เดี๋ยวเรากินกับนี่เลย กินกับเนื้อที่แบบว่าชุบในน้ำทาเล่แล้วนะแล้วดูซิจะเป็นยังไงบ้างลองชิมซิคำแรก สุดยอดความนุ่ม อร่อย อร่อยมาก อร่อยจริงๆ แนะนำแนะนำ ดูกุ้งอีกกุ้งอีก
ตัวรถเลย
กุ้ง
ตัวถูกเลย
กุ้งนะกุ้งนี่นี่กุ้ง อืม สุดยอด
หมายถึงรูปเรา
อร่อยมากอ่ะ ไม่สามารถสต็อปได้
ผมว่านี่เนี่ยเป็นคาร์บี้ที่ใส่ชุดที่ผมกิน
ประมาณนั้น
ก็ดีกว่าเรนซือนะ เรนซือนี่ไม่ค่อยได้เจอนะ
นี่ไม่ได้เจอเอมานานมากแล้วนะ
นี่ตบท้ายนะก็มีไอติมอย่างนี้จะเลือกเป็นไอติมอย่างนี้ก็ได้รูปหัวใจนี่ไอติมชาเขียวรูปหัวใจ หรือว่าจะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเต้าหวย เต้าหวยหอมๆแล้วก็ราดด้วยแยมนี่บิวซังสั่งอันนี้
ไปโรงเรียน
เป็นไอติมชาเขียวที่ dip ด้วยชาเขียว
ไปบ้าง เดือนหนึ่งไป
อันนี้เราก็มาเล่นเกมจับรางวัลกันนะแลกเปลี่ยนของขวัญกันอ่ะโกโก้จังสับไพ่ ไม่ต้องกินแล้วเขาเห็นหมดแล้วที่ที่นินทาเขารู้ว่าเป็นใครแล้ว
จะเห็นชื่อหมดเลยเว้ย
ใช่ เอามา
อ่ะจับเลย
เอา ไม่เอาอันนี้ เอาตรงกลางๆ แล้วแล้วทุกคนต้องจับต้องดูต้องดูเลยเหรอ
ว่าใครใครจับของ
ต้องดูเหรอ
จะได้ส่งของให้ไง
จับของใครอ่ะ ป้าของเมจัง
จริงเหรอ
ได้ของของคุณนายเอ็ม
โชคดีมากเลยอ่ะ
แล้วดูเขียนซิโอ้โหเขียนซะแบบอ่านออกมากเลยอะเล็ก กระดาษก็ต้องแบบพื้นที่ต้องเยอะแยะเขียนมาถึงแค่เนี้ย จะประหยัดไว้ทำไมให้มดมันเดินหรือยังไง เอามาเอามา
ไหนมาพิสูจน์ดิ
เอามา เอาของมาเลย
แม่จัง
คอยให้ทีเดียว
อาจับมา แล้วจับได้ของใครน่ะ
ไม่ตัง
จับได้ของนางต่อยหน่อยซัง
ใครนะ
นางต่อยไง
สงสารด้วย
หน่อยซังไง
หน่อยทางบอกน่าสงสารมาก
งั้นโชคดีแล้วเราจับไม่ได้ ได้อะไรอีก
โอ้ยเย่
โอ้ยของโกโก้จัง ร้านแบทแมนเมื่อกี้นะ
โอ้ยกูไม่อยากได้ของเจจิ
พูดคำนี้แล้วจะเสียใจเกินห้าร้อยนะเว้ย
อันไหนดีวะเนี่ยอันเนี้ย เจจิ
สมน้ำหน้าไม่อยากได้ของใครได้ของคนนั้นเลย สมน้ำหน้าเลยอย่างเงี้ย
ดวงดวงทรงกันแล้วตอนนี้พี่ไม่อยากได้ของใครที่สุดหรือเปล่าของอีเนี่ย ของไอแลนด์เนี่ยแหละน่ากลัวที่สุด
ของอันเนี้ยดูซาอุสามาไอแลนด์เลยนะ เขามีกติกาว่าให้จับคนละไม่เกินห้าร้อยเยนดูซาเอามาจากไอแลนด์เลยนะจะบอกให้
อ้าว
อ่ะของเจี๊ยบ
โอ้ยน่าจะโชคดีสุดนะเนี่ย
โอ้ยโอเมเดโตโกไซมัสยินดีด้วยเจี๊ยบสั่งได้ของบิรูซัง
แล้ว โอ้โหเจี๊ยบสั่งได้ของบิดูซังแน่ว่ะ
เหลือของใครอ่ะ
เหลือของเอกับ กับบิดูซัง
อ้าวต้องใช่แล้วดีเพราะว่า พี่เจี๊ยบ
เออ
เอมันได้ของตัวเองไม่ได้ดิ
ใช่
พี่เจี๊ยบต้องของเอเออ
ถูกต้อง
ของเอพี่เบียร์
ไม่ลองจับดูละเผื่ออยากลองจับดูที่จะได้ของใคร
อ่าโอเค
อ่ะแล้วใครได้ของเบียร์ อ่ะเนี่ยโชคดีที่สุด
ก็โชคดีนะ
ได้ของ import จากนอกเลยนะ
ก็คือตัวพี่เบียร์
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง โอ้
โอ้ยได้ของจากอิเดโมเลยเหรอ ของคุณนายเอ็ม โอเมโต้อันนี้อันนี้ของใครของเจจิ
โอ้ ทำไมเจี๊ยบลูกคุณน่ะ
โอ้โหได้แก้วอ่ะแก้วน่ารักอ่ะ
แล้ว แล้วโกโก้ซังได้กางเกงในเหรอโกโก้ซังได้กางเกงในเหรอ
อยากแพงอ่ะ
โกโก้ของโก้ อันนั้นแหละ
ไหนดูซิของบิรุซังได้อะไร
หน่อยซังเห็นแล้ว อะไรเนี่ยเจ๊จิ
อะไรนะสนุปปี้
เจไม่แก่หรอ
แล้วโกโก้ซังไม่แกะเหรอเนี่ยกางเกงในยี่ห้ออะไรนะ
Victoria's Secret
เออกางเกงในชัวร์ๆกางเกงในผู้หญิงด้วยสีอย่างนั้นน่ะ นี่ของบิรุซัง
อ๋อ
เป็นที่คั่นหนังสือแล้วก็
ได้มาฟรีเนี่ยอันเนี้ย
ไว้ไปโรงงานใช่ป่ะที่ว่าเขาแถมมาใช่ไหม
ของกินเนส ใช่ดูได้ยังไง
พี่เจ
เขาไม่แถมนะ อันนี้ไปซื้อมาอันนี้ไปซื้อมา เบียร์กินเนสเนี่ย
อ๋อเป็น brand ambassador เนี่ยมันแจกฟรีนี่
อันนี้เป็นแบรนด์เบียร์ไงนี่เบียร์ใช่ไหมก็เลยเอาเบียร์มาให้ไง และเบียร์ที่มีชื่อเสียงของไอร์แลนด์คือเบียร์กินเนสก็เลยเอานี้มาให้
ดีแล้วล่ะหมอแล้วล่ะ
มูลค่ามากกว่าห้าร้อยเยนจะบอกให้เนี่ย
แต่พอดีได้มาฟรี
นี่บิรุซังได้
แต่ว่าของกินไม่น่าจะอร่อย
ปฏิทินแกะปีหน้าจากคุณนายเอม
ใครยังไม่พอใจของ
ส่วนเจ๊เจี๊ยบได้หมีหมีลายจาก
ไม่ใช่ของโก้
แต่โกโก้ และอันนั้นอะไรอันนั้นลีลาคุมะของใคร
ของโกโก้ โอ้
อันนี้ของเจ๊ อันนี้ของใคร มันก็ซื้อกันดูดีดีวะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ มีแต่ของหล่อนเนี่ย
เดินกลับมาขึ้นรถไฟ ปรากฏว่ารถไฟ late เพราะว่ามีคนฆ่าตัวตาย อันนี้คือคำว่าจินชินจิโกะ ก็คือมีคนฆ่าตัวตายอยู่ที่สถานี อันนี้คือระหว่างวากาบาไดกับซากามิฮาร่าที่ที่สายซากามิฮาร่าเซนสถานีวากาบาไดคนฆ่าตัวตายก็เลยทำให้เวลาต้องเปลี่ยนไปนิดนึง อยู่ญี่ปุ่นอาจจะเจออย่างนี้ประจำคนฆ่าตัวตายกันประจำนี่ไงก็คือไอ้เส้นเส้นแดงๆเนี่ย เส้นสีแดงเนี่ย